สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จากช่องอาร์ตนิเคอินะครับผม สวัสดีกันตอนไม่รู้ค่ำหรือตอนไหนแต่อัดตอนบ่ายเพราะเวลาโชว์อยู่เนาะ <laughs> บ่ายสามเกือบบ่ายสี่โอเคครับคลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันคืนนี้นะครับเยอรมันเมื่อคืนเจาะหนึ่งหกนะครับเยอรมันคืนนี้เยอรมันวันนี้เปิดเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งทุกคลิกจะเร็วมากนะครับเพราะว่าอัดเสร็จแล้ววางเลยหกสี่ศูนย์ สองสี่ใช่ไหมแป๊บนึงดูตารางก่อนโอเคหกสี่ศูนย์สองสี่ซึ่งถ้าใครดูกลุ่มเลขคู่ครับก็จะรู้ว่าขาดอะไรวันนี้เยอรมันขาดหกแปดครับจากสูตรถ้าใครไม่รู้ว่าคืออะไรนะกลุ่มเลขคู่คืออะไรรบกวนกลับไปย้อนดูคลิปการหาเด่นจากตัวเปิดนิเคอิครับเพราะมันสามารถใช้ได้หลายหุ้นมากเนาะโอเคครับชอบหกครับเจาะครับศูนย์หกครับสองหกครับสี่หกครับเจ็ดหกครับแปดหกครับกันเบิ้ลครับไม่ไม่กันเบิ้ลกันเก้าหกครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะมาเป็นไปได้สูงครับแล้วก็เอาแปดอะไรดีเนาะอ๋อสองแปดก็สวยสิบแต้มสองแปดเก้าแปดโอเคสองแปดสี่แปดโหสี่แปดอัดตามนิเคอิใช่สี่แปดตามนิเคอิไหมเป็นไปได้นะพูดเองเออเองเลย <laughs> สี่แปดก็ได้ครับสี่แปดแล้วก็สองแปดครับตามดาวโจนส์ย้อนกลับมาวันนี้เจ็ดแปดหางครับหลักร้อยใส่แปดนะครับถ้าท่านไม่ชอบหกผมท่านก็ลองเอาแปดไปก็ได้เนาะผมก็คิดตามสูตรของมันเนี่ยของตามเดี๋ยวผมจะดูตารางนี่ถ้าชอบชอบก็ถ้าชอบชอบชอบก็ชอบก็ชอบเขาบอกว่าชอบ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 โอ้โหลืมเลยนะโอกาสที่มันจะกลับมาเป็นเบิ้ลสักครู่นะครับถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลเบิ้ลหกหกมันคู่กับศูนย์เบิ้ลติดศูนย์ศูนย์ไปสักตัวไหมการศูนย์ศูนย์ไปตัวนึงครับการศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์หกหกโอเค เดี๋ยวจะเยอะเกินไปเอาแค่นี้เนี่ย <laughs> แต่ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากติดศูนย์ศูนย์กับหกหกไว้ด้วยครับหากไม่การเป็นหากไม่เป็นการรบกวนนะก็จะชวนเธอมารักกันโอ้โหวันนี้โอกาสที่ ตารางมันคล้ายๆกับนั้นนะครับ ตารางคล้ายรัสเซียเลย นะครับ ตารางคล้ายรัสเซียถ้ามาตัวพวก แปดสามจะคู่กับสองสอง โอกาสที่เบิ้ลมันก็มีนะเยอรมัน โอเคก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ฟังตามแค่นี้เนี่ย <laughs> พูดมาก พูดมากมากความนะ โอเคครับ ขอให้เราเยอรมันครับ เดี๋ยวมาเจอการวิเคราะห์อังกฤษคืนนี้ครับ